สวัสดีครับวันนี้นะครับเราก็จะมาทำการนะครับ ซ่อมแก้ไขนะครับ เครื่องปั่นนะครับ เครื่องปั่นพลังเทอร์โบนะครับ เครื่องนี้ดูสิครับ ใหญ่มากเลยนะครับ สุดยอดเลยนะครับ อันนี้จะเป็นใบมีดนะครับ ดูสิครับใบมีดใหญ่มากเลยนะครับ สุดยอดเลยนะครับ อันนี้ยี่ห้ออะไรนะครับนี่ อันนี้ยี่ห้อ Wongdec หรือเปล่านะครับ ผมไม่แน่ใจอาจจะอ่านไม่ถูกนะครับ ใบมีดใหญ่มากเลยนะครับ ทีนี้ปัญหาของคันนี้ของเครื่องนี้ก็คือว่ามันไม่ยอมหมุนนะครับ ลูกค้าแจ้งมาบอกว่ามันไม่หมุนนะครับ ผมก็เลยได้ทำการถอดฝาล่างมาแล้วนะครับ ปรากฏว่า รุ่นนี้มันจะเป็นระบบสายพานนะครับ สายพาน timing เลยนะครับ เป็นระบบสายพานเลย นะครับ มอเตอร์เนี่ยน่าจะไม่มีปัญหานะครับ มอเตอร์ลื่นดีอยู่นะครับ แต่ว่าตัวที่มีปัญหาก็คือตัวที่เป็นแกนใบมีดนะครับ แกนใบมีดมันฝืดนะครับ แกนใบมีดฝืดมากเลยนะครับ น่าจะลูกปืนแตกหรือยังไงก็ไม่แน่ใจนะครับ กรณีที่มีน้ำเข้าไปลูกปืนอาจจะแตกนะครับ เดี๋ยวเราก็จะได้ทำการถอด ชุดนี้ออกมาทำการตรวจสอบนะครับ มอเตอร์น่าจะโอเคอยู่นะครับ แต่ว่าตัวนี้ตัวที่ฝืดคือน่าจะเป็นตัวแกนตัวนี้นะครับ มันก็เลยทำให้มอเตอร์มันไม่ยอมทำงานนะครับ เพราะว่า มอเตอร์มันปั่นไม่ไหวนะครับ เดี๋ยวเราก็จะถอดตัวนี้มาดูนะครับ เอาละครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็ได้ทำการถอดเอาเฟืองชุดนี้ออกมาแล้วนะครับ มันจะมีสายพานนะครับ คล้ายๆกับสายพาน timing เลยนะครับ ตัวนี้สุดยอดเลยนะครับ ตอนนี้เราถอดสายพานออกมาแล้วนะครับ แกนตัวนี้มันฝืดมากนะครับ หมุนไม่ไปเลยนะครับ ตัวนี้เสียนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาลองมอเตอร์กันนะครับ ว่ามอเตอร์มันใช้ได้หรือเปล่านะครับ อันนี้ผมได้ทำการเสียบปลั๊กแล้วนะครับ เสียบปลั๊กเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาลองมอเตอร์กันเลยนะครับ นะครับก่อนที่เราจะ ปกติเนี่ยเวลาที่เรากดอย่างเงี้ยมันจะไม่ทำงานนะครับ ปุ่มพวกนี้มันจะไม่ทำงานเลยนะครับ เพราะว่ามันจะมีระบบ safety อยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ระบบ safety อยู่ตรงนี้นะครับ ให้เราทำการหาอะไรนะครับ มาอุดไว้นะครับ มายันไว้นะครับ แล้วเราก็ค่อยกดสวิตช์นะครับ มันถึงจะทำงานนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน เอาละเดี๋ยวผมจะลองเปิดดูนะครับ ผมจะเอานี้แหย่ไว้ตรงนี้นะครับเพื่อนๆ อ๋อ มอเตอร์ใช้ได้นะครับ หมุนแรงมากเลยนะครับ ผมสุดยอดเลยนะครับ พลังเทอร์โบนะครับ แรงมากนะครับ ทีนี้ มอเตอร์ใช้ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแก้ไขตัวนี้กันนะครับ เดี๋ยวเราจะถอดน็อตตรงนี้ออกมานะครับ แล้วก็ยกออกมาทั้งชุดนะครับ เราก็จะมาแก้ไขตัวนี้กันนะครับ ไปดูกันเลย หยอดน้ำมันสักหน่อย ครับฝืดมากนะครับเพื่อขนาดหมุนยังหมุนไม่ค่อยไปนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้เท้าเหยียบไว้นะครับ นี่เลยนะครับ หมุนติ้ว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 เลย มันจะออกฝืดๆนะครับเพื่อน เราจะให้มันลื่นๆนะครับ ชโลมน้ำมันก่อน เราจะแงะตัวนี้ออกนะครับไม่รู้ว่ามันจะออกได้หรือเปล่านะครับ มันไม่ออก โอเค เพื่อนๆตอนนี้คือว่าผมจะแกะเอา แกนตัวนี้ออกมานะครับแกนตัวนี้มันเป็นสนิมแล้วก็ฝุ่นจับเยอะนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาล้างทำความสะอาดนะครับแล้วเราก็จะใส่เข้าไป เพื่อนๆครับผมได้ทำการเซาะนะครับแซะเอา คราบสกปรกออกนะครับ คราบสกปรกออกมาก่อนนะครับ ส่วนแกนตัวนี้นะครับแกนตัวนี้เดี๋ยวเราจะใช้กระดาษทรายขัดนะครับ ขัดให้มันเรียบนะครับเพื่อนๆ แกนตัวนี้มันเป็นสนิมนะครับแล้วทีนี้ พอมันเป็นสนิมแล้ว มันก็จะฝืดนะครับ ฝืดมากนะครับเพื่อน เราก็จะเอากระดาษทรายขัด ครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็ได้ทำการล้างเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาทำการ test อีกรอบนึงนะครับเดี๋ยวเราจะมา test อีกรอบนึงก่อนที่จะประกอบเข้าไปนะครับว่ามอเตอร์นะครับมันหมุนดีอยู่หรือเปล่านะครับตอนนี้มอเตอร์หมุนดีอยู่นะครับ เดี๋ยว test เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาทำการประกอบเข้าไปเลยนะครับ มอเตอร์ไม่มีปัญหาอะไรนะครับมันจะเป็นเฉพาะแกนตัวนี้นะครับแกนตัวนี้มันเป็นสนิมนะครับเราก็ได้ทำการล้างทำความสะอาดแล้วเดี๋ยวเราจะประกอบเข้าไปเลย เราจะทาจระบีสักหน่อยนะครับเพื่อให้มันลื่นๆนะครับเพื่อนๆทาจระบีตัวนี้ทาได้นะครับ ทาได้เลย ทาได้เลยนะครับ ตอนแรกที่มันฝืดเพราะว่า ตอนแรกที่ฝืดเพราะว่ามันมีเศษขี้ดินนะครับไปอุดตันแถวนี้นะครับ มันก็เลยทำให้ฝืด เอาละเดี๋ยวเราก็จะใส่ เข้าไปเลยนะครับใส่เข้าไปเลย เดี๋ยวจะหยอดน้ำมันนิดนึง นี่ครับลื่นนะครับ ตอนแรกมันฝืดมากนะครับเพื่อนๆหมุนไม่ไปเลยนะครับ แล้วก็ตามด้วยแหวนนะครับมันจะมีแหวนอยู่ ตัวนี้จะเป็นเฟืองนะครับ เราต้องใส่สายพานก่อน <laughs> หลุด โอเค แล้วก็ใส่คลิปล็อก ตัวนี้มันจะเป็นคลิปล็อกนะครับเพื่อนๆ เอาละเดี๋ยวเรามาลองกันนะครับ เดี๋ยวเรามาลองเทสกันเลยเรียบร้อยแล้วนะครับ แรงมากเลยนะครับเพื่อนๆสุดยอดเลย พลังเทอร์โบ พลังเทอร์โบนะครับ เดี๋ยวลองอีกทีนึง นี่เลยนะครับ โอเค อันนี้ก็เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะประกอบเข้าไปเลยนะครับเพื่อนๆสุดยอดเลยนะครับ เดี๋ยวเรามา test กันนะครับ โอเค หมุนได้ปกตินะครับ สุดยอดเลยนะครับ อันนี้เป็นใบมีดนะครับเพื่อน เอาละครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาลองกันเลยนะครับ หมุนติ้วติ้วเลยนะครับ สุดยอดเลย นี่นะครับ สุดยอดเลยนะครับ เรียบร้อยนะครับ